ลานกว้างๆยามเย็นก็จะเป็น สวนสาธารณะค่ะ ก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายมาพักผ่อนนะคะ แต่ฝั่งนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็ เดี๋ยวจะจะพามาดู แสงอาทิตย์ของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น ฝั่งด้านหน้าใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็ จะพามาดูฝั่งด้านหลังค่ะเพื่อนๆ ด้านหลังก็จะเห็นดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์เอ่อ เขาเรียกอะไรอยู่ตรงยอดพุ่มไม้ค่ะ อยู่ยอดต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะฝั่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ที่นครปฐมนะคะ อันนี้เห็น <laughs> เห็นบลูทูธที่หู ค่ะ จะให้มาจะพามาดูดวงอาทิตย์ตอนบ่ายนะคะ ดวงอาทิตย์ตอนบ่ายที่นครปฐมค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ที่ไหน นี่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 ค่ะ อากาศกำลังก็ไม่ร้อนมากค่ะ แล้วก็ ก็ไม่ได้เย็นสักทีเดียวนะคะ ก็กำลังดีค่ะ ดวงอาทิตย์ก็กำลังไม่แรงสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้อยู่กลางแจ้งเลยนะคะ ที่เห็นนั่นก็คุณพ่อบ้านค่ะกำลังอัดคลิปอยู่นะคะ ค่ะ ดวงอาทิตย์กำลังเอ่อยามเย็นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอันนี้มันก็ สี่โมงเย็นแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาพาเพื่อนมาดูแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย